ซึ่งทางพระราชรัตนมงคลนะครับท่านก็ได้ฝากบอกมาด้วยนะครับว่าท่านไหนที่สามารถประมูลความเป็นสิริมงคลนี้ไปพระกริ่งชุดนี้ไปแล้วนะครับทางสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชก็จะมีการออกใบเกียรติบัตรรับรองโดยสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับว่าพระที่ท่านประมูลนั้นเป็นองค์ที่สิบเก้าตามลำดับขององค์สมเด็จพระสังฆราชก็คือลำดับที่สิบเก้าของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับตอนนี้นะครับ ระหว่างที่ท่านโทรเข้ามาบริจาคกับเราแล้วก็ร่วมประมูลกับเรานะครับเรายังมีเพลงเพราะๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับนั่นก็คือเพลงที่ทำให้จิตใจสงบและก็ผ่อนคลายจากความเครียดต่างๆขับร้องโดยคุณดิเรกอารมณ์สุขในเพลงบวชพระดีกว่าและคุณสุภชัยไพจิตรในเพลงพระรัตนตรัยเชิญชมครับ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราคาฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกที่หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านาอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้นมีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านาอาช่วยทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้นมีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดพองใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสะ ภาวนาดุสรณะ คือพระรัตนตรัย ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสะ ภาวนา ดุจสรณัง คือพระรัตนตรัย
ยังไงร่วมบริจาคเข้ามาเยอะๆนะครับกับโครงการจากก้อนดินสู่ก้อนบุญนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาอยู่ในช่วงท้ายสุดของรายการถ่ายทอดสดรายการพิเศษจากก้อนดินสู่ก้อนบุญนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนเลยค่ะสำหรับยอดบริจาคล่าสุดจะเป็นอย่างไรยอดประมูลจะเป็นอย่างไรเราจะได้ทราบกันอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญดรอรพันธ์สินประสงค์ค่ะในฐานะท่านเป็นประธานดูแลการจัดงานฝ่ายฆราวาสนะคะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะดรอรพันธ์ท่านก็บอกว่าเดี๋ยววันที่หกก็จะต้องลงพื้นที่แล้วใช่ไหมคะในการไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจะไปเริ่มที่จังหวัดลพบุรีกันก่อนนะคะซึ่งที่นั่นก็สาหัสพอสมควรทีเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นั้นก่อนที่จะให้ท่านดรอรพันธ์ท่านได้กรุณาสรุปภาพรวมของการบริจาคในวันนี้ว่าได้กี่ล้านแล้วเพราะว่าสักครู่นี้ก็มียอดไหลขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะงั้นในช่วงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเราน่าจะต้องไปดูเรื่องของยอดประมูลค่ะคุณอรพันธ์คะซึ่งดิฉันทราบมาว่ายอดประมูลเนี่ยทั้งพระกริ่งทองคำและก็เนื้อนวโลหะเนี่ยโอ้โหราคาต่อสู้กันน่าดูเลยทุกคนก็อยากได้เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีคุณค่าอย่างยิ่งและในช่วงนี้คงจะต้องขออนุญาตให้คุณกันตชาติมาสรุปเรื่องของการประมูลก่อนก่อนที่จะกลับมาทางนี้นะคะคุณอรพันธ์เพื่อจะคุยกันถึงยอดการบริจาคในภาพรวมเชิญคุณกันตชาติค่ะ
ขอขอให้อยากจะให้
ครับขอบคุณครับคุณทวินันท์ครับมาถึงสิ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ก็อยากจะขออนุโมทนานะครับแล้วก็แสดงความดีใจนะครับกับท่านที่สามารถประมูลพระกริ่งสุวัฒโนนี้ไปได้นะครับสำหรับชุดเนื้อทองคำนี้นะครับยอดล่าสุดที่ประมูลไปได้ณตอนนี้นะครับก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับโดยคุณสำอางถูกจิตนะครับต้องขออนุโมทนาด้วยนะครับได้สิ่งที่เป็นสิริมงคลไปบูชาและก็ครอบครองนะครับสำหรับที่เป็นเนื้อนวโลหะนั้นนะครับก็มีคุณพรวิทย์ผาจิตนุวัฒน์นะครับประมูลไปนะครับก็มีคุณพรวิทย์นี่รู้สึกว่าจะสาม สามองค์ทีเดียวนะครับก็มี หนึ่งหมื่นสามพัน สอง องค์นะครับมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง องค์นะครับ แล้วคุณสำอางผูกถูกจิตนะครับที่ที่ประมูลเนื้อชุดทองคำไปแล้ว สี่แสนห้าหมื่น ก็ยังได้เนื้อนวะไปอีกด้วยนะครับในราคาประมูลที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนั้นก็ยังมีคุณสุขุมมีฟันแสนนะครับอีก สองหมื่น บาทนะครับมีคุณ คุณคุณคุณสำอางวันเหรอครับหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าอ่านผิดนะครับเพราะว่าเป็นลายมือประมูลกันเข้ามาสดๆเลยนะครับแล้วก็มีคุณทวัฒน์ถาวรทวัฒน์ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับคุณสำอางวันถูกจิตอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นะครับก็เป็นรายนามที่ท่านที่สามารถประมูลไปได้นะครับต้องขออนุโมทนาและก็แสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้สิ่งมงคลไว้บูชาและครอบครองและที่สำคัญท่านก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลทั้งการสร้างพระอุโบสถดินนะครับและก็ทั้งเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับช่วงนี้นะครับจะกลับไปที่คุณทวินันท์คงคลานนะครับจะไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับว่าตอนนี้ยอดล่าสุดของเรายอดบริจาคนั้นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ขอบพระคุณคุณกันตชาติเป็นอย่างสูงค่ะ ช่วงนี้ได้เวลาที่ดรอรพันธ์ในฐานะประธานดูแลการจัดงานฝ่ายคฤหัสถ์จะสรุปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบกันแล้วดิฉันตื่นเต้นจังเลยว่ายอดบริจาคเท่าไหร่กันมีมาบริจาคกี่รายเรียนเชิญคุณอรพันธ์เลยค่ะ
ค่ะ ยอดเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ สามล้านห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะที่ร่วมบริจาคนะคะเสร็จจากงานนี้ก็ร่วมบริจาคได้ ได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณคุณอรพันธ์นะคะที่เราเห็นยอดการบริจาครวมแล้วว่าสามล้านกว่าทีเดียวยังไม่รวมยอดประมูลนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทิ้งท้ายรายการกันเชิญคุณกระชาติค่ะเราไปรับพรจากพระคุณเจ้าด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะครับคือพระเดชพระคุณพระราชรัตนมงคลนะครับกรุณาให้พรกับสาธุชนนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญในวันนี้ด้วยนะครับท่านครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ อุตตมังธัมมมัชฌกา มหาสังฆังปโพเทสิ อิจเจตังรัตนตยัง ขออำนวยพร
สาธุ ครับก็นับว่าเป็นสิริมงคลนะครับที่ที่ได้รับพรจากพระเดชพระคุณไปนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับทางด้านนู้นทางคุณทวินันท์นะครับก็คงจะมีเรื่องราวที่มาฝากกันในตอนท้ายรายการของเราด้วยนะครับก็เชิญกลับไปที่คุณทวินันท์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะกราบขอบพระคุณนมัสการพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงค่ะวันนี้เราในฐานะพุทธศาสนิกชนนะคะก็ได้ถือได้ว่าทำบุญญกริยาค่ะในแก่การให้ทานนะคะร่วมกันบริจาคทั้งทรัพย์สินนะคะบางท่านก็สละเวลามาร่วมรับโทรศัพท์มาร่วมร้องเพลงกันก็ถือได้ว่าเป็นวันที่เป็นมงคลค่ะที่พวกเราร่วมใจกันในการนำความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลืออีกด้วยนะคะคุณกตชาติคะในช่วงนี้ดิฉันก็มียอดเงินที่จะสรุปเพิ่มเติมอีกอย่างที่คุณอรพันธ์ได้กราบเรียนไปแล้วนะคะว่าเดิมเนี่ยที่ได้สามล้านกว่าเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสามล้านหกแล้ว
ครับ ครับ โอ้น่าชื่นใจจริงๆครับครับ
ขึ้นมานะคะโอ้โหสามล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วค่ะ
โอ้โห
แป๊บเดียวหลังจากที่ท่านประธานจัดงานได้ประกาศไปไม่ถึงห้านาทียอดพุ่งขึ้นมาทันทีดิฉันว่าถ้าจัดถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยอาจจะมียอดเพิ่มอีกนะคะค่ะ
ครับ ครับ ใช่เลยครับคนไทยเราใจบุญนะครับ แต่สำหรับช่วงนี้นะครับก็เราสองคนทุกทุกท่านเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านที่ผู้ร่วมบริจาคในวันนี้นะครับร่วมประมูลสิ่งที่เป็นสิริมงคลของเราด้วยนะครับคือพระกริ่งสุวัฒโนนะครับแล้วก็ได้ร่วมมีน้ำใจกันในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับต้องขอกราบอนุโมทนากับทุกๆท่านจริงๆนะครับไว้ในโอกาสนี้นะครับรวมไปถึงผู้ที่มาร่วมรับโทรศัพท์กับเราในวันนี้นะครับและทางธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินนะครับและทุกท่านทีเดียวนะครับและก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านสำนักงานทางเลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารนะครับรวมถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของช่องห้าทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมกันให้การสนับสนุนในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะคะหลังจากวันนี้ไม่ใช่สิ้นสุดการบริจาคเลยนะคะเรายังบริจาคเพิ่มเติมกันได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะในชื่อบัญชีจากก้อนดินสู่ก้อนบุญค่ะรหัสเจ็ดหนึ่งสามสี่ค่ะรหัสเจ็ดหนึ่งสามสี่ไปที่ธนาคารกรุงไทยได้ทั่วประเทศเลยนะคะสร้างกุศลกันได้ทั่วหน้าในชื่อบัญชีจากก้อนดินสู่ก้อนบุญค่ะ
ครับ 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 ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถโอนเงินสดนะครับอัตโนมัติผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับชื่อบัญชีคือจากก้อนดินสู่ก้อนบุญนะครับเลขที่บัญชีก็คือ หนึ่ง หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ นย์ หก หก เก้า เก้า นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่เราจะจากลากันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะเรามีบทเพลงไพเราะซึ่งสื่อความหมายถึงความสำคัญของการจัดรายการในวันนี้นะคะนั่นคือเพลงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชค่ะโดยเรามีศิลปินรับเชิญนะคะคือคุณชาคริตแสงหิรัญเป็นผู้ขับร้องพร้อมกับเล่นกีตาร์สดๆในห้องส่งททบห้าเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับจะไพเราะขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันนะครับสำหรับท้ายรายการในวันนี้นะครับและสำหรับช่วงนี้เราทุกคนต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ร่วมกันบริจาคในวันนี้นะครับต้องขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทิดองค์ญาณสังฆราชา มุทิตาอภิวาทผู้ทรงธรรม ทรงเมตตาบารมีทรงชี้นำเผยแพร่พุทธธรรม ให้เกลิกไกล เชื่อกรรมทำดีกันเถิดนา คือสัจจะทรงกรุณาสั่งสอนไว้ ให้ทุกคนจงก้าวพ้นจากเวรภัยหยุดการเวียนว่าย ตายเกิดกันเถิดนา ทรงเป็นพระบิดรแห่งหมู่สงฆ์ เป็นมิ่งขวัญมันดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตา ดังฝนรินจากฟ้า ชุ่มช่ำใจ ทุ่มเทกายและใจเปี่ยมศรัทธา ศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อไป ด้านในลาสาธุชนซาบซึ้งใจ แส่สองสรรเสริญให้ อายุวัฒนะมงคล ทรงเป็นพระบิดรแห่งหมู่สงฆ์ เป็นมิ่งขวัญมันดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตา ดังฝนรินจากฟ้า ทรงเป็นพระบิดรแห่งหมู่สงฆ์ เป็นมิ่งขวัญมันดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตา ดังฝนรินจากฟ้า ชุ่มช่ำใจ ทุ่มเทกายและใจเปี่ยมศรัทธา ศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อไป ด้านในล่าสาธุชนซาบซึ้งใจ แส่สองสรรเสริญให้ อายุวัฒนะมงคล